ไหนน้องๆมัธยมคนไหนใกล้สอบแล้วบ้าง มีตัวช่วยในการทำข้อสอบหรือยัง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปพบกับมหกรรมการรีวิวหนังสือ ตัวช่วยที่จะทำให้น้องๆเนี่ยสอบผ่านฉลุยในทุกสนามสอบ โดยวันนี้เราขนหนังสือมาแนะนำถึง สี่ เล่ม เหมาะกับน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวสอบ ไม่ว่าจะเป็นสอบเข้าม.ปลาย สอบเข้ามหาวิทยาลัย สอบ GAT PAT Onet เก้าวิชาสามัญ หรือจะเอาไว้สอบในโรงเรียนเพื่อเพิ่มเกรดก็ได้ มาเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ Winner shortnote ม.ต้น
เป็นหนังสือสรุปเนื้อหาทั้ง ห้า วิชาของม.ต้น ตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม สาม ได้แก่วิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สังคม วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ โดยรวบรวมเนื้อหาและเคล็ดลับต่างๆ จากพี่ๆทีมนิสิตจุฬา เนื้อหาครบถ้วนตรงตามหลักสูตรปัจจุบัน เหมาะสำหรับเอาไว้ใช้อ่านสอบเข้าระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สอบเข้าโรงเรียนดัง สอบ Onet สอบในโรงเรียน และใช้ได้สำหรับทุกสนามสอบเลย เป็นหนังสือสรุปที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ทั้งตัวหนังสือทั้งการตกแต่งภายในเล่ม แล้วก็ตรงจุดไหนนะคะ ที่มันสำคัญสำคัญนะคะ เขาก็จะเน้นไว้ให้เราเป็นพิเศษเลยเนาะ โดยพี่ๆจุฬาเขาจะเป็นคนเน้น แล้วก็เป็นคนเก็งข้อสอบให้เราว่าเราเนี่ยจะต้องจำจุดไหนเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ท้ายบทเนี่ยยังมีแบบฝึกหัดให้เราได้ประลองปัญญาด้วยนะ เพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหาไปในตัวด้วย
เหมาะสำหรับไว้ใช้อ่านสอบนะคะ ในการสอบเข้ามัธยมศึกษาตอนปลาย สอบเข้าโรงเรียนดัง สอบ Onet หรือว่าจะสอบในโรงเรียนเพื่อเพิ่มเกรดก็ได้นะ และตอนนี้นะคะ เล่มนี้เขาก็ได้ปรับราคาแล้วนะ จากเดิม ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท นี่ ได้แบบสองเล่มอย่างนี้เลยนะคะ แบบสองเล่มในเล่มเดียวนะคะ ก็คือ two in one เลย เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆ แถมยังเพิ่มจำนวนหน้าด้วยนะเล่มที่สองก็คือ Winner shortnote ม.ปลาย เป็นหนังสือสรุป แปด วิชาหลัก ม สี่ ถึง ม หก นะคะ ได้แก่ไทย คณิต สังคม อังกฤษ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ดาราศาสตร์นะคะ
เป็นหนังสือสรุปเนื้อหา แปด วิชาหลักตั้งแต่ ม สี่ ถึง ม หก สามารถเอาไว้อ่านเพื่อเตรียมตัวสอบ ใช้ได้กับทุกสนามสอบเลยนะ สอบทั้งในโรงเรียน GAT PAT Onet เก้า วิชาสามัญ และเนื้อหาในเล่มนี้เนี่ยก็ยังเรียบเรียงใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ตรงตามหลักสูตรปัจจุบัน มีการเน้นจุดสำคัญสำคัญไว้ให้ด้วยนะคะ ว่าจุดไหนเนี่ยออกสอบบ่อย จุดไหนที่เราจะต้องจำนะคะ จากพี่ๆจุฬาเขาเป็นคนเน้นให้เราเลย บอกเลยว่าอ่านง่ายมากๆ ทำความเข้าใจง่ายสุดๆเลยนะคะ และนอกจากนี้หนังสือของทาง Winner Study เนี่ยเขาก็สามารถแยกออกเป็นสองเล่มได้นะ เพื่อให้สะดวกต่อการพกพาไปไหนมาไหน
จ่ายหนึ่งเนี่ยได้ไปถึง สองเล่มบิ๊กๆเลยนะ แถมปริมาณเนี่ยยังเพิ่มขึ้นเป็นร้อยหน้าเลย ราคาเซ็ตละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สาม Winner พัน Q คณิตศาสตร์ ก็จะเป็นเนื้อหาข้อสอบนะคะ หนึ่งพัน ข้อวิชาคณิตศาสตร์ให้น้องๆเนี่ยได้ลองฝึกทำข้อสอบ ฝึก skill การทำข้อสอบกันนะคะ โดยรวบรวมจากพี่ๆนิสิตจุฬา เอาไว้ใช้เตรียมสอบ PAT หนึ่ง เก้าวิชาสามัญหรือ Onet ก็ได้นะ
เปิดมาหน้าแรกๆนะคะ ก็จะมีข้อความจากพี่ๆจากนิสิตจุฬาต่างๆเนาะ ที่เขาเนี่ยจะมาคอยเขียนให้กำลังใจนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่ม passion ในการอ่านหนังสือของเราได้ดีเลย เป็นหนังสือที่รวบรวมเนื้อหาโดยพี่ๆนิสิตจุฬาตัวจริง เป็นข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งพัน ข้อนะคะ และแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีการแบ่งระดับความยากด้วยนะ จะมีระดับง่ายกลางไปจนถึงยากเลยนะคะ นี่อย่างระดับนี้นะคะ ก็จะเป็นระดับปานกลาง แล้วก็ระดับง่ายนะคะ นี่หน้านี้ก็จะเป็นระดับง่ายหมดเลยเนาะ เพื่อให้น้องๆได้ประลองทำข้อสอบในทุกเลเวลเลยนะคะ แล้วก็สามารถแยกออกเป็นสองเล่มอย่างนี้ได้นะคะทุกคน ซึ่งอีกเล่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเล่มเฉลยข้อสอบ ซึ่งเฉลยละเอียดยิบมากเลยทุกคน เห็นไหมเขาก็จะมีการอธิบายด้วยนะคะว่าแต่ละข้อเนี่ยตอบข้อนี้เพราะว่าอะไร ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้น
โดยเขาเนี่ยรันสารบัญให้อัปเดตกับหลักสูตรปัจจุบัน มีการตรวจทานละเอียดยิบก่อนตีพิมพ์ แล้วก็รวบรวมเนื้อหานะคะ ใช้เวลาถึง หกถึงเจ็ด เดือนเลย เรียกได้ว่าใส่ใจในการทำสุดๆเลยนะคะ หนังสือดีมีคุณภาพแบบนี้เนี่ยราคา ห้าร้อยหกสิบ บาท แถมได้ไปเลย สองเล่มแบบนี้นะคะ เล่มสุดท้ายก็จะเป็น Winner พัน Q วิทยาศาสตร์ ก็จะเป็นหนังสือรวบรวมข้อสอบ หนึ่งพัน ข้อวิชาวิทยาศาสตร์ ม สี่ ถึง ม หก นะคะ ได้แก่ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ดาราศาสตร์ เพื่อใช้เตรียมตัวสอบ Onet PAT เก้าวิชาสามัญ หรือจะสอบในโรงเรียนก็ได้นะคะ
ตะลุยโจทย์ข้อสอบจริงนะคะ สามระดับ มีทั้งระดับง่าย ปานกลาง ยาก โดยอ้างอิงจากข้อสอบเก่า สอง ปีย้อนหลัง ข้อดีของการที่เราเนี่ยทำข้อสอบนะคะ ที่มันคล้ายกับข้อสอบเก่า มันก็จะทำให้เราเนี่ยมี skill ในการทำข้อสอบนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้เนาะว่าข้อสอบเนี่ยออกประมาณไหน เราจะได้เตรียมตัวได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เรียกได้ว่าดีมากๆ มีเฉลยที่ละเอียดทุกข้อนะคะ ทำความเข้าใจง่าย ถ้าเกิดเราสงสัยตรงไหนเนี่ย เราก็สามารถทักสอบถามติวเตอร์จุฬาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
เป็นหนังสือเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่สามารถถอดปกดึงเข้าดึงออกแบบนี้ได้นะคะ เรียกได้ว่าเวลาเราจะพกพาไปไหนเนี่ยก็สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วเล่มนี้เนี่ยก็ราคา ห้าร้อยหกสิบ บาท โดยหนังสือทั้งสี่เล่มนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าน่าอ่านมากๆ
ทั้งสี่เล่มนี้นะคะ บอกเลยว่าสีสันแบบทั้งเล่มเลยนะคะ มีการตกแต่ง มีรูปภาพประกอบในเล่มที่น่ารักมากๆนะคะ ตัวหนังสือก็น่ารักดูแล้วเข้าใจง่าย มีการเน้นเนื้อหาสำคัญสำคัญไว้ให้ด้วยนะ ว่าเราเนี่ยควรจะจำจุดไหน นอกจากเนื้อหาต่างๆเนี่ยยังครบครันแล้ว เราจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยใส่ใจในการทำสุดๆเลย
และพิเศษสุดๆ ซื้อหนังสือแต่ได้สิทธิพิเศษไปถึงสองต่อ ต่อที่หนึ่ง ติวเตอร์จุฬาส่วนตัวแบบ Exclusive ต่อที่สอง ออนไลน์คอร์สฟรีตลอดชีพบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ย้ำว่าทุกเล่มเนี่ยสามารถดึงเข้าออกได้แบบนี้เลยนะคะ แยกออกเป็นวิชาสายวิทย์กับสายศิลป์ เวลาจะออกไปอ่านหนังสือข้างนอกก็แยกเอาเฉพาะเล่มที่อยากอ่านไป สะดวกพกพาง่ายมากๆ แถมยังเป็นกระดาษถนอมสายตาผลิตจากประเทศเกาหลีเลยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at winner study พิเศษนะคะ ถ้าสั่งสองเล่มขึ้นไป ส่งฟรีไปเลย หนังสือดีๆ ควรมีนะบอกเลย แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย